วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปรับเตาแก๊สที่เกิดการหอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าลูกค้าเปิดเจอแก๊สหอนแบบนี้นะคะ แนะนำให้ลูกค้าปิดแก๊สก่อนนะคะ เบื้องต้น แล้วให้ไปปรับปีกผีเสื้อด้านล่าง หรือลูกค้าบางท่านอาจจะเอามือเอื้อมลงไปใต้แก๊สแล้วก็ปรับได้นะคะ วิธีการปรับนะคะ ให้ลูกค้ายกขึ้นมา จะเห็นตัวนี้ค่ะ ที่รูอากาศมันเปิดอยู่ อ่า ให้ลูกค้าคะปรับลงมาอยู่ระดับประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระดับการปรับของแต่ละบ้าน อาจจะไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่แรงดันแก๊สอาจจะปรับมากหรือน้อย อยู่ที่แก๊สของลูกค้าเลยนะคะ เรามาปรับ ประมาณนี้นะคะ เรามาเทสเปิดกัน ตอนนี้นะคะเราจะได้ยินเสียงหอนอยู่นิดนึง ถ้ามันหายแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้ากังวลก็ สามารถเอื้อมมือลงไปปรับตรงนี้อีกได้เลยนะคะ